เอาละครับกราบสีผมมาพบอีกแล้วผมระดับนิยายระบบขัดลอกผสมนะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1875 ถึงตอนที่ 1876 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับ ยินดีที่ได้พบศิษย์พี่ปรมาจารย์จางจางได้เดินทางมาที่ภูเขาตันตาเพื่อทำการเยี่ยมเยียนเย่เทียนศิษย์น้องอย่างจางยินดีต้อนรับเข้าสู่ภูเขาตันจางของข้าในฐานะแขกเย่เทียนได้ทำการเชื้อเชิญปรมาจารย์จางจางเข้าสู่ภูเขาตันตาและได้มอบความบันเทิงให้แก่เขาศิษย์พี่เจ้ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ศิษย์พี่นั้นจะสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตเหนือจากขั้นที่สี่ได้แรงแต่ข้านั้นจะคงอยู่ในขอบเขตอาณาจักรที่7เท่านั้นปรมาจารย์จางๆได้อุทานออกมาด้วยความตกใจข้าก็แค่โชคดีเท่านั้นเย่เทียนได้พูดออกมาอย่างสบายๆเขาไม่ได้พูดมากเกินไปและเขาจะไม่ทำการคุยโวเกี่ยวกับพรสวรรค์ของเขาปรมาจารย์จางจางไม่ได้พูดเรื่องนี้อีกต่อไปเขาได้แจ้งจุดประสงค์ในการมาเยือนในครั้งนี้ในทันทีศิษย์พี่เจ้ข้ามาในครั้งนี้เพื่อทำการขอร้องความช่วยเหลือแต่เรื่องนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับศิษย์พี่เช่นกันปรมาจารย์จางจางได้กล่าวขึ้นว่าโอ้มันมีอะไรอย่างนั้นเหรอเย่เทียนได้ทำการกล่าวถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นปรมาจารย์จางจางได้กล่าวขึ้นมาว่าศิษย์พี่เจ้ข้าได้พบซากปรักหักพังแห่งหนึ่งแต่ด้วยกำลังของข้านั้นมันยังไม่เพียงพอดังนั้นข้าจึงไม่สามารถจะลงเข้าไปในส่วนลึกได้นอกจากนี้พวกเราจะสามารถนำผู้คนเข้าไปได้อีกเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นพวกเราอย่างนั้นเหรอหรือว่ามันอาจจะมีประจานิรันดร์คนอื่นอยู่ด้วยเย่เทียนได้ทำการกล่าวถามปรมาจารย์จางจางพยักหน้าตอบรับมันมีประจานิรันดร์ที่เป็นศิษย์อย่างเป็นทางการของท่านอาจารย์จูตู้ศิษย์พี่เย่ก็คงจะทราบตัวตนของเขาเป็นอย่างดีเขาผู้นี้เป็นประจานิรันดร์ที่มาจากอาณาเขตที่13ปรมาจารย์นิรันดร์ครึ่งพันโอ้ปราจารย์นิรันดร์ครึ่งพันอย่างนั้นเหรอที่แท้ก็เป็นเขาเองเย่เทียนคุ้นเคยกับอาจารย์ครึ่งพันเป็นอย่างดีการที่เขาสามารถกลายเป็นศิษย์สายตรงของบรรพชน10องค์ประกอบได้นานมันก็ต้องขอบคุณอาจารย์ครึ่งพันที่ทำให้เขานั้นได้รับโอกาสเช่นนี้แต่อย่างไรก็ตามปรมาจารย์ครึ่งพันไม่เคยตามหาตัวตนของเขาเพื่อทำการขอร้องความช่วยเหลือปรมาจารย์จางจางได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าศิษย์พี่ใหญ่เย่เทียนโอกาสยิ่งใหญ่ครั้งนี้น่าจะเป็นถ้ำสาวพันธุ์อลึกลับของปราจารย์นิรันดร์ที่สูงกว่าขอบเขตเหนือจากที่6แต่เขาน่าจะเป็นปราจารย์นิรันดร์ที่น่าจะตกตายอย่างกระทันหันซึ่งพวกเราได้สิ้นส่วนที่อยู่อาศัยในถ้ำของเขาเป็นที่สบายแรงพวกเราสามารถทำได้เพียงใส่กุญแจเข้าไปแต่พวกเราไม่สามารถถอดรหัสรูปแบบค่ายกลได้ซึ่งในที่แห่งนี้จะมีรูปแบบค่ายกลการสังหารและค่ายกลกับดักมากมายก่อนหน้านี้พวกเราติดอยู่ในที่นั้นเป็นเวลานานแต่ในที่สุดพวกเราก็สามารถหลบหนีออกมาได้โดยใช้สมบัติพิเศษบางอย่างในครั้งนี้พวกเราก็จะเดินทางเข้าไปอีกครั้งแต่พวกเราจะต้องมั่นใจว่าจะรับกำไรมาโดยที่ไม่ติดกับดักอีกครั้งแต่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเราได้ศิษย์คนอื่นของบรรพชน10องค์ประกอบนั้นค่อนข้างที่จะธรรมดาดังนั้นจึงไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากพวกเขาได้ นอกจากนี้พวกเรายังกลัวว่าพวกเขาจะทำการขโมยโอกาสของพวกเราไปและศิษย์พี่เย่นั้นก็เป็นศิษย์สายตรงของท่านอาจารย์ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่ท่านจะไม่สนใจโอกาสเหล่านี้มากนักและนั่นก็คือสาเหตุที่เราขอร้องความช่วยเหลือจากศิษย์พี่เย่ศิษย์น้องต่างๆข้าบอกเจ้าไปอะไรถ้าหากเจ้ามีอะไรขอร้องความช่วยเหลือจากข้าข้านั้นจะทำการช่วยเหลือเจ้าจะแน่นอนถ้าหากข้าสามารถทำได้และในครั้งนี้ข้าตกลงที่จะร่วมมือเย่เทียนได้กล่าวขึ้นว่าขอบคุณศิษย์พี่เย่ปรมาจารย์ดังๆได้กล่าวขอบคุณออกมาหลังจากนั้นไม่นานปรมาจารย์ครึ่งพันก็ได้เดินทางมาถึงศิษย์น้องปัญจาไม่ได้เจอกันนานเลยนะเย่เทียนได้ทำการยิ้มออกมาคาราวะศิษย์พี่เย่ปรมาจารย์ครึ่งพันได้เต็มไปด้วยอารมณ์ตื่นเต้นแม้ว่าหลายปีที่แล้วเย่เทียนนั้นจะยังเป็นปรมาจารย์นิรันดร์ระดับอ่อนแอที่แทบจะไม่จูนแหตาของเขาด้วยซ้ำแต่ในตอนนี้เย่เทียนก็สามารถเติบโตขึ้นมากลายเป็นปรมาจารย์นิรันดร์ในขอบเขตเหนือจากขั้นที่สี่ซึ่งเขานั้นได้กลายเป็นตัวตนที่ตัวตนดังเขานั้นก็ต้องเงยหน้าขึ้นมองเขานั้นไม่เคยคาดหวังเลยว่าเย่เทียนจะมีพรสวรรค์ที่น่าหลงใหลเช่นนี้ภายในอดีตนั้นเขาไม่เคยคิดว่าเย่เทียนจะสามารถกลายเป็นศิษย์สายตรงของบรรพชน10องค์ประกอบได้อย่างมากเขานั้นก็คิดว่าเย่เทียนก็คงจะอยู่ในระดับเดียวกับเขาที่สามารถกลายเป็นศิษย์ที่ลงทะเบียนของบรรพชน10องค์ประกอบได้แต่ใครจะรู้ว่าเย่เทียนนั้นสามารถกลายเป็นศิษย์สายตรงของบรรพชน10องค์ประกอบได้จริงๆและอัตราการเติบโตของเขานั้นมันยังน่าทึ่งมากยิ่งกว่าเขานั้นสามารถทำลายความรู้ของพ่อใจของเขาไปได้อย่างสิ้นเชิงและด้วยพรสวรรค์เช่นนี้อาจจะมีความหวังที่เขาจะสามารถกลายเป็นปรมาจารย์นิรันดร์ในขอบเขตเหนืออาณาจักรที่10ได้ศิษย์น้องปัญจาศิษย์น้องดังจาพวกเราเดินทางไปกันเถอะเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาปรมาจารย์ครึ่งพันและปรมาจารย์ดังจาพยักหน้าตอบรับเย่เทียนทันใดนั้นพวกเขาทั้งสองก็พาเย่เทียนไปยังอาณาเขตที่31ของแม่น้ำแห่งโลกศิษย์พี่เย่โบราณสถานนั้นไม่ได้อยู่ในทะเลต้นกำเนิดภายในอาณาจักรแต่มันนั้นอยู่ในอาณาเขตที่31ของแม่น้ำแห่งโลกปรมาจารย์ปันจางได้กล่าวแนะนำหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เดินทางมาถึงอาณาเขตที่31ในคราวนี้พวกเขาได้ทำการแอบเข้าไปโดยทำการปิดซ่อนออร่าเพื่อไม่ให้ปราจารย์นิรันดร์คนอื่นสามารถติดตามได้แต่อย่างไรก็ตามตำแหน่งของซากปรักหักพังดังกล่าวนั้นมันยังคงเป็นความลับและไม่มีใครรู้เกี่ยวกับมันแม้ว่าจะมีผู้คนที่รู้ตำแหน่งดังกล่าวแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้ถ้าหากปราศจากกุญแจแต่พวกเขาไม่ต้องการที่จะเปิดเผยสถานที่แห่งนั้นหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาทั้งสามก็เดินทางมาถึงภายในที่แห่งนี้แหละปรมาจารย์ครึ่งพันได้ที่ไปที่หนทางแห่งหนึ่งที่แห่งนี้เป็นเกาะที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป ภายในแม่น้ำแห่งโลกและมันก็มีวิหารต่างๆอยู่บนเกาะดังกล่าวที่แห่งนี้ได้ถูกข้าทำการครอบครองเมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์นิรันดร์คนอื่นเดินทางมาในที่แห่งนี้พวกเขานั้นจะคิดว่าที่แห่งนี้เป็นที่พักชั่วคราวของอาจารย์นิรันดร์บางคนดังนั้นพวกเขาจะไม่ทำการตรวจสอบอย่างแน่นอนปรมาจารย์ครึ่งพันได้กล่าวขึ้นมาเราปรมาจารย์นิรันดร์นั้นต่างก็มีที่อยู่อาศัยอยู่หลายแห่งยกตัวอย่างเช่นปรมาจารย์นิรันดร์บางคนที่อาศัยอยู่ในอาณาเขตที่13ก็ยังมีที่อาศัยมากมายภายในอาณาเขตอื่นๆอีกด้วยและด้วยเหตุนี้จึงเป็นเรื่องปกติที่ปรมาจารย์นิรันดร์จะทำการครอบครองเกาะแห่งหนึ่งเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวและไม่ได้มีผู้ตนคนอื่นสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้และขอบเขตตำนานสูงสุดซึ่งความแข็งแกร่งที่จะไม่ถึงขอบเขตปราจารย์นิรันดร์ก็ไม่สามารถมองเห็นเกาะดังกล่าวได้เย่เทียนได้เดินทางเข้าสู่เกาะดังกล่าวพร้อมกับปรมาจารย์ครึ่งพันและปรมาจารย์จางจาและในเวลานี้เองเย่เทียนก็ได้ทำการสังเกตและตรวจสอบความว่างเปล่าโดยรอบด้วยความระมัดระวังเขาสามารถเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของมิติได้มากกว่า200เส้นทางดังนั้นเขาจึงสามารถมองเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยภายในที่แห่งนี้ได้และด้วยการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่เล็กน้อยภายในมิติเย่เทียนจึงสามารถระบุตำแหน่งของซากปรักหักพังได้อย่างรวดเร็วสถานที่แห่งนี้อย่างนั้นเลยเย่เทียนได้ทำการจิกกระชากมิติในเวลาออกจากกันด้วยมือเพียงแค่ครั้งเดียวเพื่อให้เห็นพื้นที่มิติอันมืดมิดและมีดินแดนอันรุ่งโรจน์ซ่อนอยู่ภายในที่แห่งนั้นศิษย์พี่เย่สุดยอดจริงๆเขาสามารถค้นพบซากปรักหักพังดังกล่าวเพียงแค่ทำการตรวจสอบเล็กน้อยปรมาจารย์จางจางได้กล่าวชื่นชมเรียกทำการชื่นชมกับข้าได้อย่างไรเข้าไปกันเถอะได้ขอรับปรมาจารย์จางจางได้หยิบกุญแจออกมาจากนั้นก็เปิดรูปแบบแค่กดของโบราณสถานดังกล่าวพวกเขาทั้งสามได้ถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานของกุญแจและเข้าสู่เสียงสวรรค์ดังกล่าวทันทีรูปแบบแค่กลภายในที่นี้ไม่ได้ธรรมดามันอาจจะไม่ใช่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของขอบเขตวัฏนิรันดร์ในขอบเขตเหนือจากที่6แต่มันมีแนวโน้มที่สูงไปอย่างมากที่จะเป็นถ้ำลับของปจานิรันดร์ในขอบเขตเหนือจากที่7เย่เทียนได้ทำการคาดเดาและถ้าหากเป็นถ้ำลับของปจานิรันดร์ในขอบเขตเหนืออาณาจักรที่7จริงๆมันก็มีแนวโน้มที่สูงไปอย่างมากว่าจะมีสมบัติดีๆอยู่ในที่แห่งนี้ในเวลานี้พวกเขายังคงอยู่บริเวณด้านนอกของถ้ำลับดังกล่าวซึ่งมันมีร่องรอยการทำลายล้างภายในที่แห่งนี้มากมายจะเห็นได้ชัดว่ามันนั้นเป็นฝีมือของปราจารย์นิรันดร์ดังจาและปราจารย์นิรันดร์ครึ่งพันและพื้นที่โดยรอบนั้นก็ได้ถูกพวกเขาทำการตรวจสอบไปจนหมดแล้วดังนั้นมันจึงไม่มีสมบัติอะไรเหลืออยู่และในไม่ช้าพวกเขาก็เดินทางมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งมันมีวงกลมอยู่ในที่แห่งนี้นี่เป็นวิธีเดียวที่พวกเขาจะสามารถเดินทางต่อไปได้ศิษย์พี่เจ้ พวกเราได้เดินเข้าไปภายในวงกลมแห่งนี้และได้ถูกกักขังเอาไว้ภายในวงกลมแห่งนี้เป็นเวลานานมากกว่าหลายพันล้านปีปรมาจารย์ครึ่งพันได้กล่าวขึ้นว่าหลังจากเวลาผ่านไปนานพอสมควรมันก็มีข่าวลือว่าพวกเขานั้นร่มโกลนปรมาจารย์จางจางได้กล่าวเสริมขึ้นมาว่าศิษย์พี่เย่แม้ว่าพวกเราจะติดกับดักดังกล่าวแต่รูปแบบค่ายกลภายในที่แห่งนี้ก็ทำการปกป้องสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดีไม่เช่นนั้นพวกเราก็คงจะใช้สมบัติลับในการหลบหนีและคงจะไม่เต็มใจที่จะทำการติดกับดักภายในที่แห่งนี้เป็นเวลานานบนแหวนดังกล่าวอยู่ที่ไหนเย่เทียนรู้สึกอยากเห็นเล็กน้อยปรมาจารย์จางจางได้กล่าวแนะนำเย่เทียนว่าศิษย์พี่เย่มันมีโรคภายในอยู่ในรูปแบบไข้โกและภายในโรคแห่งนั้นก็มีต้นไม้สีดำต้นไม้สีดำต้นนี้สามารถขัดเกลาเจำนวนของพวกเราได้อย่างช้าๆและในทุกๆ10 ล้านปีอาณาเขตก็จะมีผลไม้สีดำที่กำเนิดขึ้นมาหนึ่งผลหลังจากที่ทำการกินผลไม้สีดำนี้เข้าไปความเข้าใจของพวกเรานั้นจะเพิ่มขึ้นมาชั่วคราวดังนั้นพวกเราจะทำการฝึกฝนภายในวงแหวนไข้กลดังกล่าวและไม่ได้รีบร้อนที่จะเดินทางออกมาอย่างโลกภายนอกต้องบอกเลยว่าต้นไม้สีดำต้นนั้นมันไม่ได้มีคุณค่ามากนะพวกเจ้าไม่คิดที่ทำการขนย้ายต้นไม้สีดำต้นนี้ออกมาในโลกภายนอกอย่างนั้นเลยเย่เทียนได้ทำการสอบถามปรมาจารย์นิรันดร์ขึ้นพันได้กล่าวเสริมขึ้นมาว่าพวกเรานั้นได้พยายามแรงแต่มันไม่ทันที่จะเคลื่อนย้ายออกมาได้และไม่ทันที่เอาสมบัติใดๆภายในโลกใบนั้นออกมาได้เช่นกันนี่คือข้อจำกัดของรูปแบบค่ายกลดังกล่าวแต่ถ้าหากวงแหวนค่ายกลดังกล่าวได้ถูกทำลายลงมันก็อาจจะมีความหวังที่จะนำเอาต้นไม้สีดำดังกล่าวออกมาได้นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดภายในโลกวงแหวนดังกล่าวสิ่งมีชีวิตเหล่านี้คิดว่าโลกใบนี้เป็นเพียงโลกใบเดียวแต่แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงโลกที่ถูกสร้างขึ้นโดยวงแหวนค่ายกลเท่านั้นเอาละเดินทางเข้าไปเถอะเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาเย่เทียนปราจารย์จางจางและปราจารย์ครึ่งพาต่างก็เดินทางเข้าสู่โลกภายในวงแหวนค่ายกลดังกล่าวโลกต้นไม้อารัมค่าพวกเขาทั้งสามคนเดินทางเข้ามาภายในที่แห่งนี้และสามารถรับรู้ถึงการกดดันของโลกภายในวงแหวนค่ายกลนี้ได้ทันทีและในที่แห่งนี้ปรมาจารย์จางจางและปรมาจารย์ครึ่งพานไม่สามารถเดินทางออกไปได้ด้วยวิธีการปกติเว้นเสียแต่ว่าพวกเขาจะใช้สมบัติล้ำค่าในการเดินทางออกไปซึ่งพวกเขานั้นมีสมบัติล้ำค่าดังกล่าวอยู่เพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้น CPJ ในตอนนี้พวกเราไม่สามารถเดินทางออกไปได้แรงพวกเราไม่สามารถทำลายรูปแบบค่ายกลภายในที่นี้ได้ด้วยตัวเองพวกเราจึงได้เพียงพึ่งพาศิษย์พี่เท่านั้นปรมาจารย์ครึ่งพันได้กล่าวขึ้นมาให้ข้าทำการตรวจสอบดูกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้เสียก่อนซึ่งโดยพื้นฐานแรกมันนั้นมีลักษณะคล้ายกับโลกค่ายกลต่างๆในโลกภายนอกกฎเกณฑ์ภายในที่แห่งนี้ควรจะถูกสร้างขึ้นโดยปรมาจารย์นิรันดร์เช่นกันดังนั้นถ้าหากพวกเจ้าสามารถเข้าใจสถานการณ์ของโลกวงแหวนนี้ได้พวกเจ้าก็จะสามารถเดินทางออกไปได้เช่นกันกฎเกณฑ์ของโลกนี้จะงั้นเลยศิษย์น้องทั้งสองพวกเจ้าควรจะรู้ระบบการเพาะในโลกใบนี้โปรดแสดงให้ข้าดูก่อนเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมา ได้ขอรับปรมาจารย์จางจางและปรมาจารย์ครึ่งพันได้มอบให้รับในการบ่มเพาะจำนวนหนึ่งให้กับเย่เทียนเย่เทียนได้ทำการตรวจสอบบัตรและทำการศึกษามันอย่างเงียบหลังจากนั้นเขาจึงสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ของโลกวงแหวนนี้ได้และค่อยๆได้รับความเข้าใจบางอย่างน่าสนใจไปอย่างมากการฝ่าฝืนออกจากโลกแห่งวงแหวนนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยข้าต้องใช้เวลาราวๆ10,000 ปีอาณาเขตในการฝ่าฝืนมันออกไปเย่เทียนได้กล่าวขึ้นว่าเวลา10,000 ปีอาณาเขตอย่างนั้นเหรอนี่มันรวดเร็วไปอย่างบ้าปรมาจารย์จางจางและปรมาจารย์ครึ่งผ่านกล่าวมาด้วยความประหลาดใจความเร็วเช่นนี้มันรวดเร็วมากเกินไปเราพวกเขาทั้งสองทำการร่วมมือกันก่อนหน้านี้ยังใช้เวลามากกว่าหลายพันล้านปีอาณาเขตการเปรียบเทียบดังกล่าวนั้นมันน่าตกตะลึงไปอย่างมากเวลาได้ผ่านไปช้าๆก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัว10,000 ปีอาณาเขตก็ได้ผ่านไปภายในวันนี้เจ้เทียนได้กล่าวกับปรมาจารย์จางจางและปรมาจารย์ครึ่งพันว่าศิษย์น้องทั้งสองข้าสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ได้แล้วและข้าสามารถฝ่าฝืนออกจากรูปแบบค่ายกลนี้ได้อย่างแน่นอนนอกจากนี้ข้ายังมีวิธีในการนำพาต้นไม้สีดำนั้นออกไปเพราะต้นไม้สีดำดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นรางวัลศิษย์พี่เย่ต้นไม้สีดำดังกล่าวนั้นไม่ได้มีประโยชน์สำหรับพวกเราถ้าหากศิษย์พี่เย่ต้องการท่านสามารถนำมันออกไปได้ปรมาจารย์จางจางและปรมาจารย์นิรันดร์ครึ่งพันได้กล่าวขึ้นมาพวกเขาไม่ได้ต้องการต้นไม้สีดำดังกล่าวแต่พวกเขาต้องการทะลวงผ่านโลกใบนี้ไปให้ได้เพราะถ้าหากพวกเขาสามารถเข้าไปส่วนลึกของถ้ำดังกล่าวได้บางทีพวกเขาอาจจะพบโอกาสที่ดีมากกว่านี้ในการเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกเขาเองเย่เทียนต้องการต้นไม้สีดำดังกล่าวไม่ใช่เพื่อตัวตนของเขาเองต้นไม้สีดำต้นนี้มีค่ามหาศาลมันถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างยิ่งสำหรับอาจารย์นิรันดร์ทั่วไปเขาวางแผนที่นำมันเข้าสู่พื้นที่กว้างป่าและมอบมันให้กับพมนุษย์ในฐานะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์และด้วยวิธีการนี้เผ่ามนุษย์จะสามารถบ่มเพาะผู้แข็งแกร่งและอัจฉริยะจำนวนมากมายจำนวนของอาจารย์นิรันดร์ที่เกิดขึ้นภายในอนาคตนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากอย่างแน่นอนหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็เดินทางมาที่ต้นไม้สีดำในขณะนี้มันได้มีผู้ตนจำนวนมากทำการศึกษาภายในที่แห่งนี้และในจำนวนดานก็มีประจานิรันดร์เคียงข้างสองคนส่วนที่เหลือนั้นต่างก็เป็นขอบเขตตำนานสูงสุดและในขณะนี้เย่เทียนก็ทำการเลียนแบบกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้และทำการโจมตีทันทีตุ้มมือขนาดใหญ่คู่หนึ่งได้คว้าเอาต้นไม้สีดำดังกล่าวเอาไว้และต้นไม้สีดำขนาดใหญ่ก็ได้ถูกถอนรากถอนโคนและทันใดนั้นเย่เทียนก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวต้นไม้สีดำกฎเกณฑ์ของโลกต้นไม้สีดำดังกล่าวต้องการที่จะปราบปรามเย่ทีแต่เย่ทีนั้นสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ได้แรงดังนั้นเขาจึงสามารถทำลายกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ได้อย่างง่ายดายจากนั้นเขาก็เดินทางไปพร้อมกับอาจารย์นิรันดร์ดังดาและอาจารย์นิรันดร์ครึ่งพานไม่นานต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราสิ่งมีชีวิตจำนวนไม่ถ้วนของโลกใบนี้ได้ร้องไห้และตะโกนขึ้นมาแต่เย่เทียนไม่สามารถได้ยินคำพูดเหล่านั้นทันทีที่พวกเขาออกจากโลกต้นไม้สีดำเย่เทียนอาจารย์จางจา และปราจารย์ครึ่งพันก็ได้เข้าสู่รูปแบบค่ายกลการสังหารตุ้มมังกรสายฟ้าสีดำปรากฏตัวซึ่งพลังของมังกรสายฟ้าสีดำแต่ละตัวนั้นสามารถที่จะกลับกระโจมตีได้กำลังในขอบเขตอาณาจักรคันธิกาในขณะนี้เย่เทียนได้ทำการโบกมือเล็กน้อยมังกรสายฟ้าสีดำทั้งหมดก็ได้สลายหายไปค่ายกลดังกล่าวนั้นเป็นค่ายกลกระโจมตีรัวๆดังนั้นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบค่ายกลดังกล่าวจึงง่ายดายไปอย่างมากตราบใดที่พวกเขาสามารถต้านทานการโจมตีของรูปแบบค่ายกลสังหารดังกล่าวได้พวกเขาก็จะสามารถค้นพบการเปลี่ยนแปลงรูปแบบค่ายกลได้อย่างรวดเร็วจากนั้นก็จะทำการทำลายช่องว่างเพื่อเดินทางออกจากรูปแบบค่ายกลดังกล่าวปรมาจารย์จางจ๋าและปรมาจารย์ครึ่งพันไม่กล้าที่จะทำการเคลื่อนไหวดังนั้นเย่เทียนจึงทำได้เพียงทำการปกป้องพวกเขาและต้านทานการโจมตีของมังกรสายฟ้าสีดำเหล่านี้โชคดีที่พวกเรามาพร้อมกับ CPJ ไม่เช่นนั้นแม้พวกเราสองคนจะโชคดีมากพอที่สามารถหลุดพ้นจากโรคไข้กบของโรคต้นไม้สีดำดังกล่าวได้แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเข้าสู่สถานที่แห่งนี้พวกเขาสองคนก็คงจะต้องตกใจในทันทีอย่างแน่นอนปรมาจารย์ขึ้นผ่านถึงกับถอนหายใจออกบ้างใช่แล้วสิพี่เยนั้นน่าทึ่งไปอย่างมากปรมาจารย์จางจางได้กล่าวเห็นด้วยเวลาได้ผ่านไปช้าๆหลังจากที่ผ่านไปอย่างยาวนานในที่สุดเย่เทียนก็สามารถเข้าใจการเปลี่ยนแปลงมากมายในรูปแบบค่ายกลการสังหารนี้ได้เปิดทางซ้ายเย่เทียนได้ทำการทำลายจุดอ่อนของรูปแบบค่ายกลสังหารด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวทำให้มันนั้นเกิดรอยร้าวจากนั้นก็ดึงเอาตัวปราจารย์นิรันดร์ดังจาและปราจารย์นิรันดร์ครึ่งพันพุ่งตัวออกจากรูปแบบค่ายกลสังหารดังกล่าวและเมื่อพวกเขาเดินทางมาในที่แห่งนี้พวกเขาก็ได้พบกับรูปแบบค่ายกลสังหารอีกหนึ่งชนิดต้องบอกเลยว่าเจ้าของภายในที่แห่งนี้ไม่ชอบให้ใครมาทำการรบกวนของเขาดังนั้นเขาจะได้สร้างรูปแบบค่ายกลมากมายภายในที่นี้ขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากไม่มีใครทำการรับผิดชอบรูปแบบค่ายกลสังหารดังกล่าวพลังที่แสดงออกมาจากรูปแบบค่ายกลสังหารนั้นจึงไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากนักแต่ถ้าหากมีปราจารย์นิรันดร์ยังคงอยู่ในที่แห่งนี้เย่เทียนก็คงจะไม่สามารถหยุดยั้งรูปแบบค่ายกลสังหารภายในที่นี้ได้อย่างแน่นอนภายใต้การรุกรานของเย่เทียนรูปแบบค่ายกลสังหารนั้นได้ถูกทำลายลงทีละขั้นตอนและในสุดในวันนี้เย่เทียนก็ได้พาปราจารย์ดังจาและปราจารย์นิรันดร์ครึ่งพันผ่านรูปแบบค่ายกลสังหารมามากมายและได้เดินทางมาถึงห้องโถงที่สง่างามและเรียบง่ายเป็นอย่างมากภายในที่แห่งนี้มันมีประติมากรรมสีดำบังอยู่และเมื่อเห็นประติมากรรมดังกล่าวปรมาจารย์ดังจาและปรมาจารย์ครึ่งพันก็ได้ทำการกรีดร้องออกมาพร้อมกันมันคือรูปปั้นบางชีของแม่น้ำแห่งโลกพวกเขานั้นถึงกับต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าภายในที่แห่งนี้มีรูปปั้นบางเชียอยู่จริงซึ่งมันเกินความคาดหมายของพวกเขาเป็นอย่างมากและทันใดนั้นพวกเขาทั้งสองก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเช่นกันเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ครับเพื่อเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นดูแลกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าพลาดกันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวด้วยนะครับผมครับ